สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วครับ วันนี้เรามาพูดคุยนะครับหลังจากการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อ อนาคตสถานีหัวลำโพงประวัติศาสตร์คู่การพัฒนานะครับที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา การรถไฟก็บอกว่า ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับจะรอบทสรุปรถไฟทางไกลเข้าสถานีกลางบางซื่อหรือไม่ การรถไฟก็จะเร่งรวมเสียงเวทีเสวนานะครับจากเวที ในส่วนด้านคุณศักดิ์สยามก็บอกว่า ถ้าไม่ตกผลึก ก็จะไม่เดินแผนพัฒนานะฮะ ตามข่าวนี้กันเลยนะครับเรื่องนี้ก็ใกล้ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เข้ามาทุกที ซึ่งก็เป็นวันที่เขาจะเริ่มหยุดการเดินรถเกือบจะทุกขบวนนะฮะที่จะวิ่งเข้าหัวลำโพง ให้มาวิ่งที่ สถานีกลางบางซื่อเหลือเพียง ยี่สิบสอง ขบวนเข้าไปที่สถานีหัวลำโพง คราวนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างเร่งรวบรวมข้อมูลจาก หลังจากเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ในหัวข้ออนาคตสถานีหัวลำโพง ประวัติศาสตร์คู่การพัฒนา เพื่อนำมาประมวลผลว่าประชาชน มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร และหากดำเนินการแล้วจะเกิดผลกระทบและประโยชน์อะไรกับประชาชนบ้าง ก็ยืนยันว่ากระทรวงคมนาคมไม่มีแนวคิดทุบสถานีกรุงเทพนะครับหรือว่าสถานีหัวลำโพง และเรื่องการพัฒนาสถานีหัวลำโพงก็ไม่ใช่แนวคิดที่เกิดขึ้นในสมัยที่ตนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เรื่องนี้เป็นผลการศึกษามานานแล้วตั้งแต่การสร้างสถานีกลางบางซื่อ ตนเพียงแต่นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาการบริหารงานของการรถไฟว่าจะทำอย่างไรไม่ให้ประสบภาวะขาดทุนเท่านั้น นายศักดิ์สยามกล่าวต่ออีกว่าเรื่องการพัฒนาสถานีหัวลำโพงหากยังไม่ตกผลึก ก็ยังจะไม่ดำเนินการนะครับส่วนเรื่องการปรับลดขบวนรถไฟเข้าสถานีหัวลำโพงให้เหลือ ยี่สิบสอง ขบวนตามแผนของการรถไฟนั้น ตนเพียงแค่มอบโจทย์ให้การรถไฟเอาไปพิจารณาและก็วิเคราะห์ว่า จะมีแนวทางอย่างไรที่ทำให้การเดินรถทั้ง ยี่สิบสอง ขบวน ส่งผลกระทบกับการจราจรทางบกให้น้อยกว่านี้ได้หรือไม่ อย่างไร หากไม่มี ก็ยังคงให้เดินรถเข้าหัวลำโพง ยี่สิบสอง ขบวนเหมือนเดิม ดังนั้นนะครับก็ยืนยันว่ายังคงมีขบวนรถไฟเดินรถเข้าสถานีหัวลำโพงอย่างแน่นอน แต่ก็แค่ ยี่สิบสอง ขบวน นายศักดิ์สยาม ก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าส่วนกรณีสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาทบทวนชะลอแผนงานการเปิดบริการรถไฟทางไกลไปที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับ จนกว่าจะมีความพร้อม เพื่อไม่ให้ประชาชนผู้ใช้บริการได้รับผลกระทบนั้น คงต้องนำข้อมูลมาพิจารณาร่วมกัน ซึ่งทุกเรื่องทุกแนวคิดต้องมีเหตุผลมาสนับสนุน จะใช้ความรู้สึกส่วนตัวมาสนับสนุน หรือเอ่อตัดสินใจไม่ได้ อย่างไรก็ตามวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีการประชุมคณะกรรมการเตรียมการเปิดให้บริการ และการบริหารโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง และสถานีกลางบางซื่อ โดยจะนำเอ่อเรื่องการเปิดให้บริการรถไฟทางไกลที่สถานีกลางบางซื่อ มาพิจารณาด้วย เพื่อให้ได้ข้อสรุปนะ เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก่อนที่จะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ผมกำลัง ทำคลิปเนี้ย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หกวัน เจ็ด วัน รวม รวมวันนี้นะ หกวัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อ่ะ ถ้ารวมวันนี้ก็ เจ็ด วัน ถ้านับตั้งแต่พรุ่งนี้ก็เป็น หก วัน ต้อง ว่ากันแล้วครับว่าจะเอายังไง จะตกผลึกหรือว่าจะเดินหน้า หรือว่าจะ ประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟัง เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการรถไฟครับ ที่ว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ เป็นปีทองของการรถไฟ ปีทองของการคมนาคม ทุกอย่างเหมือนก้าวกระโดดนะครับ จากแต่ก่อนนี้การรถไฟก็ไม่ค่อยจะมี ชื่อเสียงอะไรมากมายในด้านงานข่าวนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ ปัจจุบันนี้ผู้คนเขาสนใจเรื่องนี้มาก เพราะว่ารถไฟสายสีแดง รถไฟฟ้าต่างๆ บูมมากครับ กลายเป็นว่าปีทองของการรถไฟเลยครับ ปีนี้สุดยอด ปีต่อไปยิ่งน่าจะโตมากกว่านี้ฮะ รถไฟทางคู่ หลายๆเส้นทางก็กำลังก่อสร้างนะครับ นี่ก็มีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินอีกนะฮะ ก็รอกันต่อไปครับ มีก้าวหน้าอย่างเดียวครับทุกพัฒนาพัฒนาจริงๆสำหรับวันนี้ Take Photo ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ